สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับ ไข่เจียวนะครับ แล้วก็ปูอัดนะครับ เหลืออยู่ก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ทำการตั้งไฟนะครับ แล้วก็เทไข่เจียวลงกระทะนะครับ ไฟร้อนๆนะครับ รอจนไข่เจียวเริ่มสุกนะครับ เริ่มฟูขึ้นแล้วนะครับ สีสันน่าทานนะครับ ก็ทำการกลับไข่นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเตรียมเมนูที่สองนะครับ ก็เป็นหมูสามชั้นผัดพริกแกงนะครับ ก็เอาหมูสามชั้นนะครับ ที่เราซื้อมาก็ทำการลวกก่อนนะครับ ลวกให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการผัดนะครับ ที่ลวกให้สุกก็เพื่อกันการกระเด็นของหมูนะครับ แล้วก็ทำการใส่น้ำมันหอยน้ำตาลนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับผงนัวนะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับนะครับ แล้วก็ยกเสิร์ฟเลยนะครับ สีสันน่าทานนะครับ อย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ